สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้จะอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่34นะสดุดีบทที่34ข้อที่1เป็นต้นไป นะผู้เขียนเป็น เขียนคือดาวิดนะถ้าเราดูในพระคัมภีร์เนี่ย ถ้าเราดูโทรศัพท์อาจบางรุ่นอาจจะไม่บอกนะแต่ถ้าพระคัมภีร์จะบอกว่าเป็นบทเพลงของดาวิดนะเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่ารับการช่วยกู้จากความทุกข์ยาก นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวิดแล้วดาวิดก็สะท้อนความรู้สึกออกมาเป็น บทสดุดีบทนี้นะครับสองด้านที่เราจะดูด้วยกันนะอาจจะ วันนี้อาจจะดูด้านหนึ่งและพรุ่งนี้จะดูอีกด้านหนึ่งนะครับวันนี้สิ่งที่ดูด้วยกันก็คือด้านของเราที่มีต่อพระเจ้า นะครับด้านของเรามีต่อพระเจ้าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือว่ายกย่องเทิดทูนพระเจ้า นะครับข้อหนึ่งบอกว่าข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปคำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป นะครับยกย่องเทิดทูน นะเพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าทรงกระทำ อะไรบางอย่าง นะซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน มีทั้งเหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกันนะสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับเราเหมือนกันนั่นคือชีวิตนิรันดร์ที่เราได้รับ สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับเราที่ไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพการของแต่ละคน บางคนอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นพระองค์ก็จัดการแก้ไข บางคนจะมีความทุกข์ใจนู่นนี่นั่นพระองค์ก็จัดการแก้ไข แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่พระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเรา นะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นเหตุที่เราจะยกย่องสรรเสริญพระคุณเทิดทูนพระคุณของพระเจ้า อย่างที่สอง นะครับ ข้อ2บอกว่าจิตใจของเจ้าโอ้อวดในพระเจ้าให้คนที่เสงี่ยมเจียมตัวได้ฟังและยินดี นะอวดพระเจ้านะ ยกย่องพระเจ้านะ ให้ความดีความชอบกับพระเจ้านะหลายครั้งชีวิตของมนุษย์เนี่ย <coughs> ประเด็นอย่างนึงก็คือว่าชอบเอาเกียรติ นะ หลายครั้งเป็นเกียรติของพระเจ้านะแต่ว่าเราก็ขโมยเกียรติเพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์ก็ชอบที่จะได้รับคำสรรเสริญ ใช่ไหมได้รับการยกย่องได้รับการ ยกยอปอปั้นอะไรประมาณนั้นโอ๊ยคนนี้ดีคนนี้ดีคนนี้ดี นะคนนี้คุณเก่งจังเลยนู่นนี่นั่นนะก็เป็นธรรมดาแต่ว่าสุดท้าย ถ้าเรามีคนบอกว่าถ้าเรารับ สิ่งที่อยู่ในโลกนี้แล้ว พระพรข้างบนก็ไม่ต้องเอา <laughs> พระพรข้างบนก็ไม่ต้องเอาก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาช่วยเราว่าให้เราอวดพระเจ้านะอย่าขโมยเกียรติอย่าขโมย อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เป็นของเรา นะอะไรบ้างที่ไม่ได้เป็นของเรา ความสามารถความรู้ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่เรามีทั้งหมดไม่ใช่ของเราเลย นะเพราะว่าพระเจ้าให้กับเราเพราะนั้นเราก็จะมีชีวิตที่อวดพระเจ้านะยกย่องถวายเกียรติแด่พระเจ้านะไม่เอาเกียรติของพระเจ้ามาเป็นของตัวเอง นะนั่นคือ2ประการที่2ประการที่3เราจะทำอะไรเราจะมีชีวิตที่แสวงหาพระเจ้านะข้อ4บอกว่า ข้าพเจ้าได้แสวงพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้น นะ เราจะแสวงหาพระเจ้านะ ชีวิตของเราเรามีเป้าหมายอะไรในการดำเนินชีวิต นะหลายคนมีเรื่องของเงินทองนะ ก็เป็นเรื่องที่ปกตินะ <laughs> ปกติหลายคนก็แสวงหาเงินทองแต่ว่า โอเคเงินทองก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่า นั่นคือการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า มีบางคนบอกว่าถ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง นะให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งชีวิตคุณจะสบาย นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในผมก็เชื่อว่าเกิดขึ้นจริงในหลายๆคนนะว่าโอเคถ้าเราแสวงหาพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง นะให้ความสำคัญกับพระเจ้าเป็นที่หนึ่งพระเจ้าจะนำพาชีวิตของเรา ให้ไปตลอดรอดฝั่ง นะเราจะไม่กลัวเราจะไม่อะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าพระเจ้าจะนำพาชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนุนใจในเช้านี้3อย่างนะอย่างแรกโอเคเราจะยกย่องสรรเสริญเทิดทูนพระเจ้าอย่างที่2เราจะมีชีวิตที่อวดแล้วก็ยกย่อง ถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระเจ้านะและประการสุดท้ายก็คือว่าเราจะมีชีวิตที่แสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอ นะขอพระเจ้าอวยพรครับ